คุณจะโชคดีประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภในปีพ.ศ. 2566 ดูได้จากอายุเต็มของคุณค่ะ ท่านที่มีอายุเต็ม 42 ปี เป็นปีที่คุณต้องมีความอดทนและมีความพยายามมุ่งมั่นมากเลยค่ะ ต้องใช้ความสามารถของตัวคุณเองและพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดค่ะ บางท่านก็จะมีความขยันมากเลย ทุ่มเทให้กับงานที่สุด เพื่ออนาคตที่สดใสของคุณ แต่คุณก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ 100% นะคะ อย่างมากก็ 50% หรือ 60% เท่านั้น แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย บางท่านก็มีการลองผิดลองถูกเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนทำสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งที่คุณไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ บางท่านก็ได้พบเจอคู่ครอง แต่ความรักมันก็อาจจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ บางท่านก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุให้มากเลยค่ะ บางท่านก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยค่ะ ท่านที่มีอายุ 43 ปีเต็ม เป็นปีที่ได้พบเจอสิ่งที่เหนือคาดเกินความคาดหมายนะคะ คือหมายถึงว่าถ้าเวลาโชคดีก็จะโชคดีมากๆเลยค่ะ เขาเรียกว่าคาดไม่ถึง แต่ถ้าเรื่องไม่ดีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ บางทีอยู่ๆก็เกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวด้วยเช่นกันค่ะ เรื่องดีก็คือมีโชคมีลาภแบบกระทันหัน อาจจะถูกหวยรวยเบอร์เลยก็ได้นะคะ และทำอะไรก็ได้รับการช่วยเหลือแบบสะดวกสบายได้โชคแบบฟลุกๆค่ะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูแบบงงๆค่ะ ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็มีค่ะ อย่างเช่นการเจ็บป่วยไม่สบายแบบไม่ทันตั้งตัวเลย ก็มีเหตุที่เข้าใจผิดทำให้คุณต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงและเสียเครดิตได้ด้วยค่ะ ระวังการถูกเข้าใจผิด และต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการถูกหลอกลวงด้วยนะคะ และมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถค่ะ บางท่านก็มีผู้ใหญ่ที่สนับสนุนดีมากๆเลยค่ะ ท่านที่มีอายุ 44 ปีเต็ม นับว่าเป็นปีที่ดีมากเลยค่ะ เรื่องการเงินคุณจะมีโอกาสในการหาเงินหาทองได้มากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากว่าคุณทำงานเนี่ยคุณจะมีรายได้ที่เยอะมาก หรือมีเงินเดือนที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่คุณก็จะมีรายจ่ายที่เยอะมากพอสมควรค่ะ และมีภาระหนี้สินที่คุณต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะพอสมควร ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็มีด้วยนะคะ อย่างเช่นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องคนรักนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะ บางทีมันมีปัญหาขัดแย้งกันหนักมากเลยค่ะ หรือท่านใดที่โสดเนี่ยคนรักของคุณ หรือคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคุณก็ดูให้ดีๆนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยให้เกียรติคุณก็ได้ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ดีกับคุณมากเลยอะค่ะ และระมัดระวังอย่าไปล้อเล่น อย่าไปพูดเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็น ท่านที่มีอายุ 45 ปีเต็ม เป็นปีที่คุณมีความโชคดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชค และมีความฝันที่จะเป็นจริงด้วยค่ะ เป็นปีที่เทพเทวดาให้พร คุณจะประสบความสำเร็จดั่งใจนึกค่ะ มีเกณฑ์ได้รถได้บ้านได้เดินทางท่องเที่ยวสบายใจไปต่างแดนต่างถิ่น และเป็นปีที่คุณมีเสน่ห์มากๆเลย ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็มีด้วยเช่นกันค่ะ ให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ อาจจะคัน ตามเนื้อตามตัวหรือผิวแพ้ได้ง่าย และต่อมน้ำเหลืองไม่ดีด้วยค่ะ และเกี่ยวกับผู้ใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่าย ท่านที่มีอายุ 46 ปีเต็ม เป็นปีที่คุณจะรู้สึกหวานอมขมกลืนหน่อยค่ะ หมายถึงว่าคุณจะมีความทุกข์ใจไม่ค่อยสบายใจมากๆเลย เกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบที่คุณมีอยู่ค่ะ แต่ว่าลึกๆคุณก็มีความสุขใจบ้าง หรือบางท่านจะมีปัญหาเพราะผู้ใหญ่มาก ผู้ใหญ่ที่ทำงานอาจจะบังคับหรือไม่ค่อยจะถูกกันกับเจ้านายนะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่ในบ้าน เช่น คุณแม่อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายมาก เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามีความตึงเครียด หรือถ้าหากว่าท่านไม่ได้เป็นอะไร แสดงว่าก็จะมีความขัดแย้งกันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความเครียด และเกี่ยวกับกระดูกแขนขา ต้องให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ มีเกณฑ์อุบัติเหตุหรือว่าต้องซ่อมแซมรถ หรือคุณอาจจะยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางก็ได้ค่ะ แนะนำให้ทำบุญด้วยโลงศพเลยค่ะ ท่านที่มีอายุ 47 ปีเต็ม เป็นปีที่คุณจะได้ความมั่นคงในชีวิต และเป็นปีที่มีคนช่วยเหลือคุณ ท่านใดที่ยังโสดก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณให้คุณมีความมั่นคง มีความปึกแผ่นในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ท่านใดที่เป็นผู้ชายก็จะได้แม่บ้านแม่เรือนมา ท่านใดที่คิดจะลงทุนก็จะมีคนช่วยเหลือคุณและสนับสนุนคุณดีมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังก็คือ ระวังจะมีความขัดแย้งกับคนสนิท เช่นเพื่อนสนิทหรือพี่น้อง หรือคนข้างบ้านที่มีความเข้าใจผิดกันได้ง่ายมากเลยค่ะ และต้องระวังมิจฉาชีพค่ะ และเกี่ยวกับสัตว์สี่เท้า ถ้าเราไม่สนิทเนี่ยเราอย่าไปยุ่งกับเขานะคะ การเดินทางไปไหนมาไหน บางทีเราไม่ได้รู้จักอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายมากเลยค่ะ ท่านที่มีอายุ 48 ปีเต็ม เป็นปีที่คุณต้องทำจิตใจให้มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะ ต้องหนักแน่นมากๆ คุณถึงจะประสบความสำเร็จได้ง่าย เพราะในรอบปีนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องกระทบจิตใจคุณได้ง่ายมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านในครอบครัว อย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องของคุณค่ะ เพราะว่ามันจะส่งผลเสียให้คุณเนี่ยมีจิตใจที่หงุดหงิดได้ง่าย และหรือว่ามีเรื่องที่เสียอกเสียใจได้ง่ายมากๆเลย ให้คุณรวบรวมสติและมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากๆค่ะ ทางด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็นแขนขาและความตึงเครียดของคุณ และมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่ในบ้านก็จะมีความขัดแย้งกันอย่างหนัก หรือมีการเจ็บป่วย ไม่สบายหนักด้วยเช่นกันค่ะ และเป็นปีที่คุณมีภาระหนี้สินที่คุณต้องรับผิดชอบ หรือสิ่งที่คุณต้องดูแลอยู่เนี่ยมันหนักมาก ทางเดียวที่คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ คุณต้องทำจิตใจให้ดี ทำจิตใจให้เข้มแข็งเท่านั้นค่ะ แล้วค่อยๆเดินต่อไปนะคะ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ และจะทำเงินให้กับคุณอย่างมาก